ส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์ที่โคราชนะครับหลังจากที่ข้าราชการเกษียณอายุเนี่ยนะครับมีการเอ่อเหมือนกับไปสังสรรค์มาใช่ไหม
ใช่
เมาแล้วก็มาขับชนตำรวจจราจรแล้วก็นักเรียนจนเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจจราจรเสียชีวิต
ค่ะ
ส่วนตัวของนักเรียนนะตอนนี้ยังคงได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่
ค่ะเมื่อวานมัน
จากตอนแรกมีกระแสข่าวอ่ะ
มันมีกระแสข่าวว่าน้องสี่ขวบเนี่ยเสียชีวิตอีกรายแต่ว่าครอบครัวออกมายืนยันว่าน้องยังอาการโคม่าแล้วก็ยังสู้อยู่
เออ ครับ อืมครับ
ส่วนร้อยตำรวจโทท่านที่เป็นรองสารวัตรจราจรเนี่ยก็เสียชีวิตณที่เกิดเหตุค่ะ
ครับ อืมล่าสุดนะครับตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุฝากขังแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวนายสมศักดิ์คนขับรถ ซี อาร์ วี ที่ชนตำรวจจราจรเสียชีวิตรวมถึงชนเด็กสี่ขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาหลังจากสอบปากคำนายสมศักดิ์เรียบร้อยแล้วซึ่งระหว่างที่เดินออกมานายสมศักดิ์มีสีหน้าเรียบเฉยในมือเนี่ยถือกระเป๋าสัมภาระสองใบแต่ว่าสีหน้าดูอิดโรยนะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามไปยังคนก่อเหตุเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่านายสมศักดิ์เนี่ยไม่ยอมตอบคำถามผู้สื่อข่าวได้แต่เดินหน้านิ่งขึ้นไปบนรถก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวคนก่อเหตุนะครับไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับแจ้งข้อหาขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายสำหรับอาการของผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับล่าสุดเนี่ยโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาบอกว่าผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่ที่อาการปลอดภัยแพทย์ก็อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วนะครับเหลือผู้บาดเจ็บอีกสองรายที่ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็คือเด็กชายอัสดาวุฒิอายุห้าปีนะครับน้องคนนี้อาการโคม่ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็เด็กหญิงกัญญาพัฒน์อายุสิบปีได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแต่ว่าต้องรักษาตัวอยู่ที่ห้องศัลยกรรมเด็กและผู้หญิงนะครับ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนบ้านดอนขวางเพื่อสังเกตการบรรยากาศที่โรงเรียนหลังจากมีการเปิดเรียนเป็นวันแรกซึ่งหลังจากเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการประกาศให้หยุดเรียนเป็นกรณีพิเศษวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายบรรยากาศภายในเนื่องจากว่าขณะนี้ทางโรงเรียนให้เหตุผลว่าทั้งครูนักเรียนรวมถึงบุคลากรเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงเสียขวัญและกำลังใจอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แต่แหล่งข่าวก็รายงานว่าวันนี้นักเรียนชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม เนี่ยหยุดเรียนกันหมดนะครับเนื่องจากผู้ปกครองยังรู้สึกไม่สบายใจนะ
ใช่
ยังขวัญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่จึงขอให้ทางโรงเรียนปิดเรียนในระดับชั้นอนุบาลเป็นการชั่วคราวไปก่อนส่วนเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นป
อืม
หนึ่ง ถึงป หก ยังคงมาเรียนตามปกตินะครับ
เข้าใจว่าอัศดาวุฒิอายุห้าปีก็คือน้องนักเรียนสี่ขวบนะคะเป็นคนเดียวกันที่อาการโคม่าตอนนี้น้องเองก็ยังคงรักษาตัวอยู่ห้อง
อื ม
ไอ ซี ยู นะปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยตรวจแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ อือหือ
เจ้าตัวเนี่ยพูดอ้อแอ
ครับ
สื่อไปถามนักข่าวไปถามดื่มอะไรมาเจ้าตัวบอกเหล้าเดี๋ยวเบียร์เดี๋ยวไวน์คือไม่มีสติเลยนะคะแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรนะเพียงแค่ดื่มเบียร์ไปแล้วก็ขับรถมาชนคนเท่านั้นเอง
เออ อืม อาๆ ๆ ครับ
แต่เนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้น
อืม
โอ้คือ เมาแล้วขับช่วงนี้ต้องระวังนะคะ
นี่แหละ ใช่ครับ